รางพรายแสง ดวงดาวน้อยละกา ส่อง ฟ้า ฟ้า เด่นพราวไกลแสนไกล ดัง โคมทอง ส่องเรืองรุ่งในหาไทย เหมือนธงชัย ส่องนำจากห่วงทุกคน พายุฟ้า คลื่นคม คุกคาม เดือนลับยาม แผ่นดิน มืดมน ดาวศรัทธา ยังส่องแสงเบื้องบน ปลุก หัวใจ ปลุกคนอยู่ วิวา ขอยาย ทุกหลากฝากน้ำลำเค็ญ คน ยังคง ยืนเด่นโดยท้าทาย แม้ พื้นฟ้า มืดดับเดือนลับละลาย ดาวยังพราย ศรัทธาย้อยฟ้าดิน ดาวยังพราย อยู่จนฟ้า รุ่งราง
ครับ ก็กลับมาพบกันในช่วงที่2นะครับใน
ครับ
คุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรนะครับในช่วงของหมอกฎหมายทนายชาวบ้านนะครับ
ฮะ ครับ
ท่านผู้ฟังท่านใดนะครับต้องการจะโทรมาสอบถามพูดคุยกับเราเรื่องปัญหาข้อกฎหมายนะครับก็โทรมา
อืม
ได้ที่เบอร์ 032 419 434 นะครับ
ครับ
419 434 โทรเข้ามาได้เลยครับตอนนี้
ฮะ ฮะ
ก็คุยกับเราสดๆเลย
ครับ
นะครับ
อ่ากลับมา
ไม่ต้องกลัวนะครับ
อืมนะฮะ
เดี๋ยวเรามาต่อกัน
เออ
เมื่อกี้
วันนี้อาจจะ
เราพูดว่าในกรณีที่ว่า อีกคนนึง
พอดีครับ
ครับมีสายเข้ามา
แม่ เหมือน เนี่ยนะฮะ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอปรึกษานิดนึง
ครับ
ครับผม
มีญาติ
มีญาติเป็นอะไรฮะ
มีญาติ ลูกชาย
อืม
ครับ
ลูกชายเอาโฉนดของแม่
ครับ
ครับ
เอาไปจำนอง
อืมอืมอ่า
เขาเรื่องจำนองเรื่องอะไรไม่ทราบอะแล้วได้เงินมา
อ่า ว่า
จำนองหรือไม่จำนองต้องดูว่า
อ่า
โฉนดมีชื่อใครครับ
ชื่อแม่
แล้วมีชื่อลูกไหมฮะ
อืม
ไม่มี
อ๋อสงสัยเอาไปจำนำ
อ่า
เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะ
อืม
ครับ
เอาให้จบกัน
เอาไป เอาเงินไปเท่าไหร่ก็ไม่ทราบ
ครับ
อืม
ปรากฏแม่ตาย
อ่าโอ้อ่า
อืม
เขาก็ตาย
ครับ
คนกู้ก็ตาย อ่าฮะ
ไม่เจ้าของไอ้เด็กลูกชายเนี่ยก็ตาย
ครับ
อืมอืม
แม่ตายก่อน
อืมอืม
ลูกชายตายทีหลัง
ครับ
โฉนดนี่ก็อยู่
อยู่ที่เจ้าของเงิน
เจ้าของเงิน
ครับ
ครับ
แล้วก็ลูกหลานก็อยู่ที่ตรงนี้กันแล้วทำไงกันนะ
อืม
อ๋อ
อ้าวทำไงเนี่ย
ลูกหลานคือหมายความว่าพี่น้องของคนที่เอาโฉนดไปจำนำลูกหลานของแม่เนี่ยนะฮะ
จ้ะ ลูกหลานของแม่แหละ จ้ะ
ก็อยู่ในที่ดินแปลงนี้นะครับ
อ่า
ไปอยู่ที่ดินแปลงนี้เราจะทำไงเขากลัวอยู่นี่
แต่ว่า
อ่า
แต่ลูกคนหนึ่งที่ไม่มีชื่อเนี่ยเอาโฉนดไปกู้เงิน
แอบเอาไป
อ่า
ครับ
ครับ
แล้วโฉนดแปลงนี้ก็มีชื่อแม่อยู่คนเดียว
ชื่อแม่คนเดียว
แม่ก็เสียไปแล้ว
เสียแล้ว
แล้วลูกก็คนเอาโฉนดไป
อ่า
ตายแล้ว
ก็ตายไปแล้ว
ผมถามอีกนิดหนึ่งว่า <coughs> ลูกคนที่เอาโฉนดไปกู้เนี่ยมีลูกไหมครับ มีลูกอีกไหมฮะ
มีแต่ไม่จดทะเบียนมั้ง
ไม่
เอ้ยถึงยังไงเขานั่นไม่ได้ติเพราะเขาไม่ได้มอบหมายอะไรกันนี่
นั่นเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังไงตอบ
จ้ะ มีลูก แต่ไม่ได้จดทะเบียนกันมั้ง
ไม่ได้จดทะเบียนกับคู่สมรสเขาแต่ว่าเขามีลูก
จ้ะ จ้ะ
อ่า
ครับ
อ่ะเดี๋ยวผมตอบให้นะฮะรอฟังนะครับ
จ้ะ
ครับผมอ่ะ อ่า อ่ะเอ็ก
ครับ คือกรณีนี้นะครับคือพูดได้สั้นๆเลยว่า
อืม
เป็นกรณีที่เขาเอา โฉนดเนี่ยไม่ใช่ไปจำนองนะครับจำนองเนี่ยต้องไปจดทะเบียน
ไม่ได้จำนองแน่นอน ครับ
ที่สำนักงานที่ดิน
ครับ
นะครับซึ่งการจดทะเบียนเนี่ยต้องเป็นผู้ที่มีชื่อถือกรรมสิทธิ์อยู่ในโฉนดที่ดิน ครับไอ้กรณีเนี้ยคือ ชัดเจนตรงที่ว่าเขาไม่มีชื่อ
ครับ
เมื่อไม่มีชื่อเนี่ยบอกได้เลยว่าเอากระดาษ โฉนดไปจำนำ
แน่นอน
นะฮะเอากระดาษโฉนดไปจำนำเนี่ยนะครับ ผู้กู้เนี่ย ก็อาจจะมีการทำสัญญากู้นะฮะแต่ผู้ให้กู้เนี่ย
อ่า
ก็ไม่ได้มีการจดในลักษณะเป็นผู้รับจำนอง
อ่า
นะครับก็เพียงแต่ว่าให้โฉนดไปยึดถือไว้
ถือไว้
แต่ชื่อที่อยู่ถืออยู่ในถือกรรมสิทธิ์อยู่ในโฉนด
ครับ
ก็ยังเป็นชื่อแม่เหมือนเดิม
อืม
นะฮะยังเป็นชื่อแม่เหมือนเดิม
ครับ
ทีนี้เมื่อยังเป็นชื่อแม่เหมือนเดิมเมื่อแม่เสีย
อืม
หรือลูกเสีย
ครับ
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ
อืม คือถ้าในกรณีนี้นะฮะถ้าเกิดว่าแม่ยังไม่เสียชีวิตเนี่ยนะ
ครับ
ไม่มีปัญหาเลย เออ แม่ก็เรีย
ก็ฟ้องเรียกโฉนดคืน
กโฉนดคืน
ครับ
หนี้สินต่างๆไอ้ลูกคนที่เอาไปกู้เงินนี่ก็รับไป
ก็รับไป ก็รับไป
เออแม่ยังไม่เสียชีวิตเนี่ยนะ
ครับ
แต่นี่ในกรณีแบบที่พูดถึงเนี่ยคือเสียชีวิต
ครับ
เสียชีวิตเนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่าโฉนดที่ดินแปลงนี้ที่ดินแปลงนี้มันก็จะกลายเป็นมรดก ลูกๆทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ในมรดก
คือเราพูดง่ายว่าในส่วนของผู้ให้กู้เนี่ยพูดง่ายว่าอ่ะมีสายเข้ามาครับฮัลโหลครับ
ครับ ครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
เรื่องเดิมแหละ
ครับ
อ่า
นี่
เดี๋ยวอยู่ในสายก็ได้ฮะ
ลูกหลานที่อยู่อ่ะ
ครับ
เพราะว่าไอ้คนที่ให้เงินเขาถือโฉนดอยู่อ่ะ
ครับ
อ่าฮะ
ไอ้ลูกหลานที่อยู่เขาก็กลัวจะมาไล่เขาอ่ะ
โอ้
คือมันอย่างนี้ฮะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับคือหลักมันอยู่ที่ว่าใครมีชื่อนะครับไอ้คนผมจะบอกว่าตอนเนี้ย
ไม่ต้องออกเลย อ่า
คนที่ กู้ให้กู้เนี่ยนะฮะพูดง่ายว่า
ผู้ให้กู้
ผู้ให้กู้เนี่ยเจ้าของเงินเนี่ย
นะ
ไม่ได้มีสิทธิ์ในที่ดินเลยแม้แต่นิดเดียว
ครับ อื <coughs>
นะครับเพราะอะไรเพราะยังไม่ได้มีการฟ้องร้อง
ครับ
บังคับจำนองหรือมีการยึดทรัพย์เอากับโฉนดที่ดินแปลงนี้
ครับ
คือพูดง่ายว่าเขายึด กระดาษไว้แผ่นเดียว
นั่นแหละครับ
นะครับ
ก็ได้แค่กระดาษครับ
คือพูดง่ายว่าตอนเนี้ย คนที่เสียเปรียบไม่ใช่เรานะครับคนที่เสียเปรียบนี่เป็นผู้ให้กู้นะ
ผู้ให้กู้ครับ
เขายึดกระดาษไว้แผ่นเดียวนะครับเขาทำอะไรไม่ได้
ครับ อ่า
ทำอะไรไม่ได้เลย
ครับ
นะครับยกเว้นว่า ในกรณีที่ถ้ามันมีการ จัดการทรัพย์มรดกอะไรแล้วก็ปรากฏว่า
อืม อืม
ทายาท
ครับ
ได้รับแบ่งทรัพย์มรดกมา
อืม
ผู้ให้กู้ฟ้อง ผู้กู้
อืม
แล้วปรากฏว่ามันมีทรัพย์มรดกจากที่ดินแปลงนี้
อืม
อันนั้นก็ยึดไป
อ่า
แต่ณตอนนี้
ครับ คืออย่างนี้ ลูกๆทุกคนที่อยู่เนี่ยนะ ผมมองว่าทุกคนยังมีสิทธิ์ยังมีสิทธิ์ที่จะอยู่
ครับ
ถ้าเกิดผู้ให้กู้เนี่ยมาไล่เนี่ยไม่ต้องไป
ต้องไปครับ
ไม่ต้องออกเพราะว่าโฉนดเนี่ยมันยังเป็นชื่อของแม่อยู่
ครับ
นะฮะเพราะนั้นเขาไม่มีสิทธิ์มาไล่ นะ
ไม่มีสิทธิ์ครับ
ไม่มีสิทธิ์มาไล่
คือพูดง่าย ผู้ให้กู้ยึดกระดาษไว้แผ่นเดียว
ได้แค่นั้นแหละครับนะฮะแต่
นะฮะ
ลูก คืออ่ะยัง
ตัดเข้ามาเลยครับ
เพราะฉะนั้น
ครับ
คนที่อยู่ <coughs> ลูกหลานที่อยู่ไม่ต้องกลัว
อย่า เอางี้ฮะเดี๋ยวตกลงก่อนอย่าเพิ่งวางสายนะ อ่า ว่าเลยครับ
งั้นลูกหลานไม่ต้องกลัวว่าไอ้คนนั้นก็จะมาไล่เลยนะ
มันไล่ไม่ได้นะครับเขาไม่มีสิทธิ์นะฮะ
เออไม่ไล่ไม่ได้ครับ อืม
ไอ้เรื่องกู้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะไม่
อ่า
จ้ะ
เกี่ยวกันแต่ถ้ามันเป็นการจำนองนะฮะ
อ่า
อันนี้ก็ว่าไปอย่างหนึ่งแล้วแม่จำนองเองเนี่ยนะครับอันนี้ได้
ครับ อืม
แม่ตายไปแล้วแอบ
ครับตอนนี้แม่ไม่ได้รู้เรื่องอะไร
อืม
ลุงแม่แอบเอาไป
แล้ว
คืออย่างนี้ ต้องเป็นไปตามข้อเท็จจริงที่คุณเล่าให้ผมฟังนะ
อืม
ว่าไอเด็กคนนี้ไอผู้ชายคนนี้ลูกชายคนนี้ขโมยเอาโฉนดแม่
อืม จ้ะ
ไปให้เขายึดถือไว้
จ้ะ
แม่ไม่ได้เดินตามไป
จ้ะ
จดจำนองหรือไปเดินตามไปค้ำประกันให้ด้วยนะ
ไม่มี ไม่รู้เรื่องเลย
อ่า
ครับ
นั่นแหละคือไม่ต้องออก แต่มันจะมีปัญหาอยู่นิดนึงว่าในเมื่อพอแม่เสียชีวิตเนี่ยที่ดินแปลงนี้มันตกเป็นมรดกนะครับ
ครับ
อืม
ลูกชายคนที่ไปกู้เนี่ยก็คือหนึ่งในทายาทที่มีสิทธิ์รับมรดกด้วย
ครับ
อืมตายแล้ว
นะฮะ ตายแล้วก็เขาก็มีลูกไง
อ๋อจ้ะจ้ะ
เขาก็มีลูกลูกเขาเนี่ยก็ยัง
ก็มีสิทธิ์
มีสิทธิ์รับมรดกของแม่ของ
จ้ะ อืม
ของอะไรของย่าเขาเนี่ย
อืม
ครับ
นะฮะเขายังมีสิทธิ์อยู่
เออมีสิทธิ์อยู่เออ
ถ้าผู้ให้กู้เนี่ยฟ้องร้องตามสัญญากู้ นะฮะฟ้องร้องตามสัญญากู้โดยฟ้อง
อ่า
หลานเนี่ยนะ
อืม
ครับ
แล้วบังคับคดีเอาจากที่ดินแปลงเนี้ยอย่างเนี้ยได้แต่ได้เพียงแค่ส่วนหนึ่ง
อืม อืม
ครับ
อืม
ส่วนหนึ่งที่เป็นของลูกชายคนที่นำโฉนด
ก็ยังมีลูกอีกสองคน
ครับ
ครับก็ใน
แม่ยังมีลูกอีกสองคน
ส่วนของ ครับ
ก็ไอ้สองคนนั้นก็ยังได้มีสิทธิ์ไง
จ้ะ
สมมติแม่คนนี้มีลูกกี่คนเอางี้เลย
สาม
สามแสดงว่า
ลูกชายตายไปคนหนึ่ง
ที่ดินแปลงนี้เนี่ยแบ่งเป็นสามส่วน
อืม
ผู้ให้กู้ได้อย่างเก่งก็คือหนึ่งในสองหนึ่งในสาม
ทีนี้
อ่ะต่อครับ
มันจะไปยังไงล่ะเพราะว่า ไอ้ลูกหลานอยู่กันอยู่นะ
ก็ มรดกมันก็แบ่งเป็นตามนี้ฮะตามกฎหมายมัน
คือตอนนี้นะฮะ
มันแบ่งแล้วโฉนดไม่มีอ่ะ
อ่า
คือเราก็ไปร้องจัดการมรดกนะฮะ
อ่า ครับ
มีใครไม่รู้บอกว่าให้ไปแจ้งหายว่าไง
ร้องการมรดก
โอ้
แจ้งหายคือเรารู้แล้วนะฮะว่าโฉนดมีการเอาไป
เรารู้ อ่า
อืมอืมอืม
จำนำไว้ ถ้าเราไปแจ้งหายอาจจะโดนข้อหาแจ้งความเท็จนะครับ
ใช่
อืม
อ่า
ก็อาจจะต้องมีการ ร้องจัดการมรดกนะครับแล้ว
เออ
หรือไม่ก็ให้พวกหลานนั่นอยู่กันเฉยๆไป
ผมว่าไปร้องจัดการมรดกแล้วก็ฟ้องเรียกโฉนดคืนจะโอเคกว่านะ
แล้วก็เสียเอาเงินเขาก็ขอเงินคืนดิ เอาเข้าไป50,000สมมติน่ะ
ก็
เราไม่ได้เป็นหนี้อ่ะ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
ไอ้คนที่ตายไปเอาเข้ามา50,000นะ
อ่าก็
ก็ไม่เกี่ยวก็ไปเอาคนตายนะครับ
ก็ไปฟ้องเอาจากคนนั้นนี่
เหรอ
ครับ
เออใช่ไหมฮะ
เหรอ
ครับ
จ้าจ้าจ้า
อ่า
ขอบคุณจ้า
ครับ
ครับครับ
อ่ะกฎหมายก็ยุติธรรมเสมอนะครับ
ครับ
เราไม่เกี่ยวฮะเพราะฉะนั้นก็ไปดำเนินการขอเป็นผู้จัดการมรดก
ก็ คนตายกู้ก็ไปเอากับคนตายนะฮะเมื่อคนตายตายไปแล้ว
เออ เออ เออ
ก็ไปเอากับทายาทเขา
ก็ไปฟ้องทายาทเขาเอาเออ
ก็ไปเอากับทายาทเขา ก็ต้องดูว่าไอ้ผู้ตายนะมีส่วนในทรัพย์มรดกแค่ไหน
แค่ไหน
ก็เอาได้แค่นั้น
ครับ
ไม่ใช่ว่าเกินนอกเหนือจากนั้นแล้วจะไปเอากับคนอื่นเอากับทายาทคนอื่นอีกไม่ได้นะครับ
อืม อืม ในส่วนของตัวเองเนี่ยไม่เกี่ยวข้องด้วยก็อยู่ไปฮะใครมาไล่ก็
ครับ ครับ ไอ้คนกู้ก็ถือแค่กระดาษแค่นั้นนะครับ
นั่นแหละครับ ถ้าเขาจะทำเขาก็ต้องไปทำตามที่เราว่านี่แหละ
ครับแล้วก็ไม่มีสิทธิ์จะไปไล่อะไรเขาด้วยเพราะตัวเองก็ไม่ได้มีสิทธิ์มีชื่อถือกรรมสิทธิ์ในโฉนดที่ดินแปลงนี้
อ่าใช่ ครับ ครับ ครับอ่ะ
นะครับ
เหลือเวลาอีกนิดหน่อยตอบคำถามเมื่อกี้
อ๋อที่กรณีที่ว่า
อ่า ครับในเกินในเกิน
ในเกินเนี่ยไม่มีนามสกุลนะครับแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครแล้วเราก็มีชื่อถือกรรมสิทธิ์อยู่
อืม ครับ อ่า ครับ ครับ
ถ้าเราต้องการจะขายสมมุติว่าเราครอบครองที่ดินทั้งแปลง
ครับ อืม
กรณีเดียวคือ
ครับ ต้องไป
คือพูดง่ายว่า ภาษาชาวบ้านนี่คือร้องครอบครองปรปักษ์
อ่า
หรือในทางศาลก็เรียกว่าร้องขอแสดงกรรมสิทธิ์ที่ดิน
ครับครับ
ก็หมายความว่าร้องเพื่อให้ศาลสั่งว่าเราเนี่ยมีชื่อถือกรรมสิทธิ์ที่ดินแปลงนี้แล้วเราครอบครองประโยชน์ทั้งแปลง
อ่า อืม
ไอ้คนชื่อนายเกินเนี่ยมันไม่มีตัวตนอยู่
ไม่มีตัวตน เรา
แล้วก็ไม่ได้มีส่วนได้เสีย
ที่ดินแปลงนี้เราทำกินอยู่
ครับ
เอาที่ดินข้างเคียงมานะก็อย่างนี้ศาลก็จะมีคำสั่งให้
ครับ ครับ
นะเอาวันนี้หมดเวลา
ครับ
นะเอาไว้
หมดเวลาแล้วก็เดี๋ยวไปพบกันสัปดาห์หน้านะครับวันนี้หมดเวลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
เดือดร้อนตอนไหน พึ่งใครไม่ได้ทุกคนจงใฝ่จดจำไม่ได้รับความเป็นธรรมได้เคยแนะนำโปรดฟังกันไว้ รายการ หมอกฎหมายทนายชาวบ้านอาจารย์
คุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรร่วมเป็นส่วนหนึ่งไปกับเรา ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 17 น.ถึง 18 น.ทางคลื่น FM 95.75 MHz.